ประหารนะจ๊ะ
แกล้งรถกูบ่อยแหละเนี่ยเจ้าของรถเนี่ยแกล้งรถกูบ่อยแหละกลับรถกู
ไปฟังนี้มีอะไรมองเห็นมาฟังนี้
ไอ้สัตว์
เอาอันนี้แน่นๆนะจ๊ะ
กอง มันแดง
เอาไว้ลงไป
เรามาดูหน้าของนักโทษประหาร
เอาส่งก่อนส่งก่อนเร็ว
ก่อน
เอานะ
ส่งก่อน
แบบตากันจะพ่อมึง
หายไม่ไหวออกไป
เออนั่นแหละนั่นแหละ
ไงต่อ
อันนี้คือสายสิญจน์
ไงวะ
ป้องกัน
มันเนี่ย
เฮียได้เป่าเฮียอะไรเสียวหมด
เป่ากับพ่อนี่
นี่เป่าทำไม
โนต
เสียวหมด
วันหลังจะทำงี้อีกนะ
อย่าเป่า
กำลังนึกว่ามีคนเดินมาว่ะเฮ้ยอย่าพูดดิ
รถกูว่าเครียดไปอีก
อย่าพูด
ชินี่ทำทุกสถานการณ์นะไอ้เหี้ย
กูไม่เสียไม่เสียไม่เสีย
เดี๋ยวกูแทนเลยเฮ้ยกูมีทางวิ่งแล้วเว้ย
เฮ้ย
เฮ้ยอย่าเพิ่งไปยังวันไม่เซ็ตเลยตัวเดี๋ยวไอ้นัวแม่งกระทืบกู
เฮ้ยดูเชือกนี้ดูเชือกดูเชือกนี้ดิ
มันกระทืบพวกกู
ดู
โอ้แล้วไม่มีแล้วแค่นี้แหละเดี๋ยวหาเชือกดีๆก็มัน
ไอ้ฉีก
กูหัวกูหัว
ฉีกแล้วเอา
หัว
หัวพ่อเนี่ย
เดี๋ยวนะ
มีกระลัด
เฮ้ย
ไอ้กามฉีกเลย
เร็วเร็วตรงหลุมจ้าถุงนี่แหละแม่งมึงแก้ไม่ได้แน่
เฮ้ยเดี๋ยว
ไอ้น้องเหงื่อแตกซิกๆเลย
เฮ้ย
นี่พวกมึงเนี่ย
เหงื่ออะไรซิกๆไอ้ซันโวไหม
เชื่อ
พวกกูก็ดีใจที่เอาคืนมึง
รู้
ถ้ามึงขัดขวางเจ้าหน้าที่ไง
ออกไปวะออกไอ้สัส
ไอ้โดนคดีนะ
เอา
เฮ้ย
ใจเย็น
ฉีกถุงมัดเลย
มา
เนี่ยกูออกกูก็ออกได้ควาย
หมามัดเอง
เอ้ยถุงอีกถุงอีกถุงอีก
เอาสองก่อน
ว่าไงครับ
ฮะมันก็มัดกูเนี่ย
bye bye ไปก่อนนะจ๊ะ เฮ้ยเอาตารถ
เร็วอีก ไม่ที่ละ เฮ้ยเฮียปล่อย
เอาเฮ้ยโอ้ยวิ่งเลย